Hello 안녕하세요 你好 สบายดี สวัสดีทุกคนเลยจ้า วันนี้เรามาเล่นของเล่นสัตว์กันดีกว่าวู้ตัวแรกน้องหมา dog วู้ดูสิ มาถึงก็ เลย น้องหมาสีแดงตัวนี้ dog red dog หมาสีแดง ว้าว ต่อด้วยเจ้ากุ๊กไก่มาเลย chicken ไก่ ตัวนี้เป็นไก่หุ่นยนต์แปลงร่าง พร้อมดูหรือยัง เปิดสวิตช์ตรงนี้เลยจ้า วู้มาถึงก็ขันเลย เฮ้ย ทำไมหันหลังทางนั้นล่ะ โอ้ยมีแสงเลเซอร์ด้วย โดนยิงแล้ว โดนยิงแล้ว spider แมงมุม ว้าว เฮ้ย แล้วเรามีตัวอะไรเนี่ยสองตัว รู้จักชื่อกันหรือเปล่า Hello Hello Cow วัว Zebra ม้าลาย Dog น้องหมา หมูน้อย มาแล้วเราจะมาเปิดกล่องนะ วันนี้เราจะเปิดกล่องตัวไหนกันดีกว่า เราจะมาเปิดกล่องเจ้านีโม นี่ไง ว้าว นีโมสีเหลืองเลย ว้าว พร้อมหรือยัง มาดูกล่องกันก่อนดีกว่า ว้าว อุ้ย มีสีส้มด้วย เปิดเลยดีกว่า เปิดเลย เปิดเลย อุ้ยหาออกมาแล้ว ว้าว ได้สีส้ม เปิดสวิตช์ตรงนี้นะจ๊ะ ว้าว โอ้โอ้มีกระต่ายด้วย ว้าว bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ bye bye จ้า bye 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 bye.